อันนี้คือสถานที่ที่เราจะเข้าไปงานปาร์ตี้นะคะ จัดในสวนนะคะทุกคน ประมาณว่ามีตังถึงจะมาจัดงานที่นี่ได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่จัดงานเลี้ยงเขาก็จะจัดกันที่บ้านเนาะ แบบว่าไม่ต้องเช่าสถานที่อะไรประมาณนี้ค่ะ สถานที่ตรงนี้คิมจะมาสองรอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะ รอบแรกก็คือเป็นลูกสาวของเขาจบมปลายนะคะ แล้วก็มาจัดงานที่นี่ ส่วนคนนี้ก็เป็นลูกชายนะคะ ลูกชายคนเล็ก ก็เพิ่งจบมหกปีนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว โอ้ยสวนร่มรื่นค่ะทุกคน
This is the same place, I think.
It is the same place, yes.
Yeah, this is the same place. Yeah.
Okay, Carol, throw this in it too.
Okay, I got it.
นี่นะคะคือสถานที่ที่เรามานะคะทุกคน
Baby, what happened to her?
What, what, what? You got
สถานที่งานปาร์ตี้นะคะ
Take all the money out and then
คือตรงนู้น
Well, I've got one for, uh, yeah, yeah, here's the bathroom. Here's the bathroom. All right, so we know where everything is.
Well, yeah, but they're saying that, but they're saying
เรามาจัดงานปาร์ตี้ในสวนสาธารณะนะคะ ไม่ใช่ฟรีนะคะทุกคนต้องเช่าสถานที่นะ นู่นทุกคนมีปิ้งย่างด้วย มีพนักงานปิ้งย่างด้วย บรรยากาศดีไหมคะทุกคน นี่นะคะ จะมีทะเลสาบเล็กๆด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้คือสถานที่จัดงานนะคะ แต่เรามาเดินเล่นก่อน ก็มีคนมาปิกนิก นี่มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ จะถ่ายดอกไม้ทุกคนดูนะ สวยมาก My gosh นะคะโอ้ดอกไม้สวยค่ะทุกคน นี่บรรยากาศภายใน สวนสาธารณะนะคะ สวยไหมคะทุกคน บรรยากาศดีๆนะคะ วันนี้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ฝนไม่ตกด้วยนะคะ ทุกคนมีบัวด้วยนะ แต่ว่าทำไมหน้าหนาวมันไม่ตายอ่ะ เนี่ย มีบัวเหมือนบ้านเราด้วยนะคะ ทุกคนเห็นงูอ่ะ เกือบเอาซันนี่ เกือบเอาซันนี่ลงไปอ่ะทุกคน ไม่รู้เป็นงูอะไรนะคะ เนี่ย เออ เอาซันนี่ลงมากินน้ำใช่ไหมคะ แล้วแบบเห็นงูอ่ะ มีสองตัวนะคะทุกคน เอาซันนี่มางานด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆคนอื่นไม่ได้นะคะ ดูมันโวยวาย เข็มผูกมันไว้มันโวยวาย ซันนี่น่าเกลียดมากเลยเสียงอ่ะ no โอ้ยมีดอกไม้ป่าด้วยนะคะ ในอุทยานนี่สวยไหมคะ โอ้ซันนี่ดึงดึงดึงซันนี่อย่าดึงมาม่าสิซันนี่ซันนี่ดึงนะคะ <laughs> นี่ดอกไม้ป่าค่ะทุกคนสวยไหมอุ้ยสวยอ่ะ นี่ โอ้ยตายละซันนี่พันแข้งพันขานะคะ ดู นี่ค่ะดอกไม้ป่าค่ะทุกคน สวยไหม โอ้ยซันนี่มันถ่ายได้ไม่ดีทุกคนซันนี่มันดึงคิมอะนะคะ ดอกไม้ป่า ทุกคนริมคลองนะ มันมีต้นไอ้นี่ด้วย ถ้าเป็นบ้านเราก็เอามาทอเสื่อได้ใช่ไหมอะเนาะเนี่ย เออ มันมีเหมือนบ้านเราเลย ที่เขามาทอเสื่อค่ะทุกคน